วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่แอปพลิเคชัน Animal Typing นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูแต่ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกเล่นนะคะ ลองฝึกเล่น การฝึกพิมพ์ภาษาอังกฤษจากแอป Animal Typing นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอเก็บคะแนนนะคะ สาม บทนะคะ สาม บทจาก lesson หนึ่ง สอง และ สาม นะคะอ่ะเดี๋ยวครูแต่จะเข้าแอปพลิเคชันก่อนนะคะอ่าหลังจากเข้าแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เด็กๆเข้า lesson นะคะ lesson แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะมีบทที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมลูก แต่ว่าด้านล่างเนี่ยยังมีแบบทดสอบที่มันใช้การฝึกพิมพ์แบบข้ามแถวนะคะ เด็กๆเด็กๆเลื่อนนิ้วนะคะลูกอ่าเลื่อนนิ้วขึ้นมานะคะ เด็กๆจะเจอ lesson หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง ยี่สิบสี่ เลยนะลูก จนถึง ยี่สิบสี่ เลย แต่วันนี้ครูแต่ขอเก็บคะแนนที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ บทที่ หนึ่ง สอง และ สาม lesson หนึ่ง lesson สอง และ lesson สาม นะคะอ่าอย่างตัวอย่างนะคะครูแต่เข้า lesson หนึ่ง นะคะเด็กๆ lesson หนึ่ง ตอนนี้เราจะฝึกแบบข้ามข้ามบรรทัดข้ามแถวนะคะเด็กๆ อ่ะครูแต่ก็พิมพ์มาเลย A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  space bar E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  space bar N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  space bar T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  สังเกตนะคะ ปุ่มนี้จะเขียนว่า return นะคะ แต่ถ้าในคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ของเราจะเป็นปุ่ม enter นะคะ เด็กๆ enter หรือตกลงหรือขึ้นบรรทัดใหม่นะคะครูแต่ก็กด อ่า ได้คะแนนโบนัสเพิ่มนะคะ N A อ่า เริ่มข้ามแถวแล้วนะลูก N A N A เด็กๆใช้ สอง มือนะลูกนะ สอง มือซ้ายและขวาช่วยกันนะลูก space bar นะคะ T E T E T E enter N E N E N E enter T A โอ้ พิมพ์ผิด อ่า ถ้าพิมพ์ผิดแบบนี้เด็กๆสังเกตปุ่ม backspace หรือปุ่มลบเนี่ย ถ้าอยู่ในแป้นพิมพ์อ่าของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันจะอยู่แถวบนสุดใช่ไหมลูก แต่ถ้าในอ่าโทรศัพท์มือถือมันจะอยู่แถวที่ สอง นับจากด้านล่างนะลูกนะ หนูต้องลบก่อนให้พี่เต่าเริ่มใหม่นะคะ จากนั้น T A T A T A enter E N T E N T E N T A N T A N ถ้าเราใช้ความเร็วเราก็จะได้โบนัสเพิ่มนะคะเด็กๆ T E N A N T space bar T E N A N T enter แน่ครูแต่ได้โบนัสเพิ่มนะคะ พิมพ์ต่อเนื่องไม่มีผิดนะคะ ใช้เวลาอ่า E A T N A N A N T E N N A ว้าว ได้โบนัสเพิ่มและ enter เข้าสู่เส้นชัย จากนั้นครูแต่ก็จะสามารถเก็บดวงดาวได้นะคะ หลังจากจบบทที่ หนึ่ง ให้เด็กๆแคปหน้าจอ อ่ะครูแต่กดแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอบทที่ หนึ่ง นะคะ ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ที่คุณครูจะเขียนว่าให้ส่งงานนะลูกนะ จากนั้นหนูทำบทที่ หนึ่ง เสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็กดย้อนกลับนะลูกนะครูแต่ขอกดถอยออกมาหนึ่งครั้งนะลูก จากนั้นเด็กๆมาที่นะคะ มาที่ lesson แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลือก lesson two นะคะ หรือบทที่ สอง ไม่ยอมไป อ๋อ เด็กๆมันล็อก เพราะว่ามันเป็นแอปแบบที่จะต้องเสียเงินนะลูก งั้นไม่เป็นไร มันได้ให้เราแค่ lesson เดียวก็คือ lesson หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ส่งครูแค่ lesson หนึ่ง lesson เดียวว่าเราเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ ผิดเท่าไหร่ละ ส่วนตรงนั้นเนี่ยครูแต่จะเอามาเป็นคะแนนเก็บของเรานะคะ โอเคนะ งานของเราสัปดาห์นี้นะลูก โชคดีนะคะ เจอกันใน Facebook นะ เดี๋ยวครูแต่จะเอา วิดีโอนี้ลง Facebook นะคะ